เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยพี่น้องถึงจุดตายเลย ลูกติดลูกติด เสียบไปลำโตเลย ช่อนครับ โอ้บดออกไม้โดนนะพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องผม ฝนตกครับเมื่อวานฝนตก เลยออกมาเบิ่ง บ่อไก่บ้านห้าน้ำขึ้นเอ้ยห้าปลาขึ้น ติดตามกันบ้างครับว่าปลามันจะขึ้นว่ามัน ฮะติดหยังเนาะบัด หลุดแล้วมาแล้ว ขึ้นมาขึ้นมา ช่อนตัวสวยครับ นี่ครับ ตามต่อครับพี่น้องผม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนั่นนะครับ ตามมันครับ ครับพี่น้อง นั่นแหละครับแต้มแรก หันหน้าขึ้นมาหาคนครับยิ่งเข่าหนีเลยทะลุ ใต้ท้องเลยครับ เงาน้ำโตเลย เข่าคางแก้มทะลุใต้ท้องเลยครับ ขออนุญาตเก็บปลากันครับ โดนครับพี่น้องโดนโดน กดบัทันเลยมั้งหันกดช็อตบัทัน ช่อนปอกครับ นึกว่ามันตัวใหญ่เห็นนี่ใต้น้ำ ปลาเริ่มลอยหัวอยู่ครับมึง ปลาเริ่มลอยหัวเมื่อวานฝนตกอย่างหนักครับเมื่อวาน มันเริ่มมาเบิ่งห้าปลาขึ้น นะครับ ตัวสวยๆช่อน ตามต่อครับ ตอนนี้อยากเก็บ อันนี้หลุมครับพี่น้องอันนี้หลุม กำลัง เขาฟังเนาะ โดนบ่ บ่โดน โอ้ยไกลนั่นก็ได้ บ่โดนครับบ่โดน โอ้บ่ดอกไม้โดนนั่นยังบ่ถือว่า <laughs> คือเป็นแนวนี้ ใกล้ๆนั่นก็ได้ เห็นปลาป่ะครับพี่น้องคุณลอยเต็มเลย หาขัดใส่เอาครับ โดนครับโดน ขวางอีกแล้วหลุดแล้ว ขึ้นมาลุกขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ของตะไมหลายมากบ่อนี่เสียอย่างเดียวครับ ลูกดอกหายหมด ของตะไม ขึ้นมา ตัวมันใหญ่แต่เอายากเลยไหม ครับพี่น้องมาอีกแล้ว มาอีกแต้มแล้ว ใส่ปลาเกลือครับ3-4 นิ้ว ตามกันต่อครับคนอยากเก็บปลาครับ คุณครับเห็นว่าครับคุณลอยเต็มเลยคุณ ตามกันต่อเลยครับช็อตเงาๆเลย โอ้ยข้ามหัว ด่วนครับตามต่อครับ เรียบร้อยครับจุดตายเลย โดน นี่เขาไปคลองนะ งานของต้นใหม่แหละครับกับค่ายเก่า ค่ายเก่ากับใหม่หลาย อ้าวหลุด ใส่ระบาดนี่ หลุดครับพี่น้อง ตามตัวไม้ครับตามต่อตัวหนา มันจุดตายเลยครับ จุดตายเลยพี่น้อง หาอย่างยิ่งน้ำขังฟังครับ เบิ่งเอาตัวใด พอ ใส่ได้ ปลาบ่ค่อยมีตัวใหญ่หรอกครับอยู่บ่คือปลาอ่าง บ่มีใส่ซ้ำปลาอง ใส่ฝาองค์บ่มีครับอยู่บ่อ เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวออกไป อ่าง ไปทำคลิปให้พี่น้องเบิ้งครับ นี่ครับมีแต่ขนาดสวยๆ 3-4 นิ้วครับปลาลอยเต็มเลยครับ เต็มหนองเลยขึ้นปาก ขึ้นหัว ว่านฝนตกครับ บ่อสุรชัยฟาร์มครับพี่น้องมันบึง บ่ออกไม้โดน ไม่มีเวลาไปครับ ตามกันต่อครับพี่น้องขออนุญาตเก็บปลาครับ โดนแล้วพี่น้องโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยกดช็อตว่าท่าน ตายเลย ว่าหลุดเด้อ อ๋อเบิ่งน้ำคือตัวใหญ่แท้ เบิ่งน้ำสะท้อนกับแดดก็ยังขาวจากผักอยู่ มันจะตัวใหญ่ครับ ตายก็หมองเลย ปลากันเริ่มยับออกจากฝั่งแล้วครับ ติดไกลออกไกลออก นี่ครับตัวปลา กับลูกดอก ว่า <laughs> มันซ้ำกันนะรถ เมื่อกี้มี FC เป็นโทรมาบอกทางน้องบัวแดงกับคืนเนื้อนครับปลา ว่าสิไปเบิ่งอยู่ ตามกันต่อครับ ขอเก็บอนุญาตเก็บปลาครับ โดนครับโดน ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตัวน้อยๆนั่นคือเรียนดีแท้ โอ้ นั่นแหละครับ ไม่ ของ หนังเน็ตว่ามีเนาะบัดนี้ ตัวสวยครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวสวยครับพี่น้อง ได้อย่างขึ้นมานับอีก ได้เชือกยังเลยนี่ เอาไปใส่เนาะ อย่าตกน้ำเด้อ ครับพันหลายเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับ ได้เชือกยังขึ้นมานำแน่บุ ตัวสวยอยู่ครับตัวนี้ ตามต่อครับ คุณปลา ขึ้นเต็มเลย เอาไปแล้วพี่น้องโดนแล้วครับ นี่สูงอุบาท ปลากระแห้งตัวน้อย ปลาก็เริ่มห้างออกห้างออกแล้วครับลงไปขึ้นอยู่ไกลๆพุ่น อยู่ประมาณ20บวกครับ20 เมตรบวก20 เมตรขึ้น ปลากับตัวน้อยหน่อยเว้ย รุดต่ำข้างล่างนะครับอยู่เรื่องบกอยู่ เดี๋ยวนี้ลงไปเบิ่งน้ำกันครับไก่หอยเวลากลับแล้ว ตามมัน ครับพี่น้องผม นี่เจ็ดแต้มครับ7 แต้ม ปลาใส่สวยๆ ใส่เวลากลับแล้วครับ นี่ก็ ขอจบคลิปไปซ้ำนี้ครับพี่น้อง คลิปหน้าตามกันไหมครับสวัสดีครับ